สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับลุงบุญพาชมนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมทุเรียน เป็นทุเรียนบ้านนะครับ ที่ปลูกไว้เพื่อทาบลำต้นเสริมรากนะครับ แต่มาดูครับ เหตุผลที่ปลูกไว้ตั้งนาน แต่เขาไม่ยอมโตสักทีนะครับ เป็นเพราะอะไรมาชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญปลูกไว้ ประมาณ ใกล้จะเกือบปีแล้วนะครับ ใกล้จะเกือบปีแล้ว แต่เขาไม่ยอมโตนะครับ แม้ว่าลุงบุญจะใช้น้ำหมัก เพื่อเร่งราก ใส่ปุ๋ยสูตร15เพื่อเร่งความเจริญเติบโตของเขานะครับ แต่เขาก็ โตช้านะครับโตช้ามากๆนะครับ ลุงบุญก็หาเหตุผลนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็มาเจอครับวันนี้ มาเจอ เหตุที่ เขาโตช้าแบบนี้นะครับ ก็ เป็นเพราะว่า สาเหตุแรกนะครับ ตอนที่ลุงบุญได้นำเขามาปลูกนะครับ ลุงบุญ คิดว่าจะเอาทุเรียนพันหมอนทองมาปลูกไว้ข้างๆนี่แหละครับและก็จะโน้มต้นนี้นะครับเอามาทาบเพื่อเสริมรากนะครับ จึงทำการปลูกเอาไว้ก่อน คิดว่าประมาณสัก ให้เขาประมาณสักนิ้วก้อยแล้วค่อยมาปลูก ต้นทุเรียนหมอนทองแล้วเอามาทาบนะครับ แต่เกือบปีแล้วนะครับ ไม่ยอมโต ลุงบุญก็เลยไม่ได้ซื้อ ทุเรียนหมอนทองมาปลูกนะครับ ก็เพื่อรอให้เขาโต แต่ก็มานั่งคิดนะครับ มาดูว่าเหตุผลที่เขาไม่ยอมโตเพราะว่า สิ่งแรกนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าลุงบุญได้ทำการปลูกทุเรียนต้นนี้ครับ เป็นทุเรียนบ้านนะครับ ได้ทำการปลูกทุเรียนต้นนี้ เมื่อตอนที่ลุงบุญยังไม่ได้เตรียมดินเป็นเนินนะครับ ลุงบุญยังไม่ได้ทำเนิน แต่ลุงบุญได้ทำการปลูกทุเรียนต้นนี้เอาไว้ ในขณะที่ลุงบุญปลูกนั้นนะครับ เป็นปลูกในระดับพื้นราบนะครับ นี่ครับ ลึกลงไปประมาณสัก1 ฟุตนะครับ กับเนินนะครับ ฟุตกว่าๆประมาณฟุตกว่าๆนะครับ หรือ เฉลี่ยก็ประมาณสัก50 เซนนะครับ เป็นเนินขึ้นมา ตอนลุงบุญปลูกก็ ปลูกพื้นราบ เมื่อลุงบุญปลูกพื้นราบแต่ตอนหลังลุงบุญได้ทำการ สร้างเนินขึ้นมา ก็ปรากฏว่า ลำต้นของเขานะครับ ได้ขวางลงไปลึกนะครับ ลึกลงไปนะครับ ประมาณเกือบ50 เซนนะครับลึกลงไป เหตุผล ที่เขาไม่โตนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่ารากของเขานะครับรากฝอยนะครับไม่ได้อยู่บนเนิน ผิวดินนะครับไม่ได้อยู่ผิวดินนะครับรากของเขาอยู่ด้านล่างนะครับ ลึกลงไปนะครับ จึงทำให้ รากฝอยของเขาเนี่ยครับ ไม่ได้กินปุ๋ยหรือว่าน้ำหมักชีวภาพที่ลุงบุญได้ลดลาดลงไปนะครับ ไม่ได้กินปุ๋ยที่ลุงบุญใส่นะครับเพราะว่าเขาลึกเกินไปนะครับ เหตุผลนี้แหละครับจึงทำให้ทุเรียนต้นนี้โตช้า ใบจึงเหลืองนะครับ ไม่ยอมเขียวไม่ยอมโต เพราะว่ารากฝอยของเขาลึกเกินไปนะครับ นี่เป็นเหตุผลนะครับ ที่ทำให้ทุเรียนของเรา โตช้านะครับ เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากเราปลูก ทุเรียนหมอนทองที่เราซื้อมาถ้าเกิดว่าเราขวาง ต้นของเขานะครับลึก จนเกินไปนะครับก็จะเป็นลักษณะเช่นเดียวกันนี่แหละครับ นี่ครับ เป็นสาเหตุ ที่ทำให้ทุเรียนเราโตช้านะครับ เพราะว่ารากฝอย ลงลึกเกินไป รากของเขาก็ไม่สามารถที่จะดูดซับอาหาร ที่ผิวดินที่หน้าดินที่เราใส่ลงไปได้นะครับ นี่เป็นเหตุผลเป็น เคล็ดลับ เฉพาะ แนวทางของลุงบุญนะครับที่ลุงบุญได้ ค้นพบ และได้เจอนะครับ นั่งวิเคราะห์ว่าเหตุผลใด ปลูกไว้เกือบปีแต่ต้นนี้ไม่ยอมโตสักทีนะครับ ก็มาค้นพบว่าลุงบุญปลูกเขา เมื่อตอนที่ยังไม่ได้สร้างเนินดินนะครับลึกลงไปประมาณสักเกือบ50 เซนนะครับ จึงทำให้รากฝอยของเขาเนี่ยครับ ลึกลงไปนะครับ เป็นเหตุผลที่ ลุงบุญค้นพบนะครับ นี่แหละครับ อีกอย่างนะครับอีกอย่าง สิ่งที่ควรพึงระวังนะครับ ถ้าหากเราปลูกลึกลงไปนี่เป็นทุเรียนบ้านนะครับ เขาเนี่ยครับแข็งแรงนะครับทนทานต่อโรคแต่ถ้าเป็นทุเรียนหมอนทองที่ เป็นทุเรียนพันธุ์เนี่ยครับเขาอาจจะเกิดลำต้นเน่าก็ได้นะครับ เกิดลำต้นเน่าเพราะว่า ลำต้นของเขาอยู่สูงขึ้นมา จากโคนเดิมๆของเขานะครับที่เราฝังลงไปลึกนะครับ อาจจะเกิดเชื้อรากลางลำต้นนี้ได้นะครับอาจจะต้อง เปื่อยเน่าได้นะครับแต่นี่เป็นทุเรียนบ้านเขาแข็งแรงนะครับ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ในการปลูกทุเรียนนะครับ หนึ่งต้อง ปลูกเอาไว้ตื้นๆนะครับ ให้รากหรือว่าดินที่ เราเพาะชำหรือว่าที่เรา เอาทุเรียนลงมาปลูกนะครับ อยู่เสมอหน้าดินนะครับ ไม่ต้องให้ลึกจนเกินไปนะครับจะทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยแตกรากฝอยเมื่อเราใส่ปุ๋ย ลดน้ำหมักเร่งรากก็จะทำให้ทุเรียนของเราเจริญเติบโตได้ ดีนะครับ นี่คือ หลักการเป็นแนวทางของลุงบุญโดยเฉพาะนะครับ ได้นั่ง คิด วิเคราะห์นะครับเพราะว่าทำไม ทุเรียนปลูกไว้เกือบปีแต่ไม่ยอมโตสักที ก็ นึกขึ้นได้ว่าตอนที่ลุงบุญปลูกนะครับ เป็นพื้นดินราบนะครับ ฝังเขาลึก ลงไปเมื่อเราสร้างเนินดินก็ ปิดลำต้นเขาขึ้นมานะครับ ทำให้รากฝอยเขาอยู่ลึก ไม่สามารถที่จะ ดูดซับสารอาหารบนผิวดินที่เราใส่บำรุงลำต้นเขาได้นะครับ ครับนี่เป็น แนว ความคิดแนววิเคราะห์ของลุงบุญโดยเฉพาะนะครับ ครับหากเพื่อนๆนะครับ มีแนวคิด ต่างๆที่สามารถที่จะ เสริมทักษะแนวความรู้เผยให้กับเพื่อนๆผู้ปลูกทุเรียน ได้เรียนรู้ก็ แนะนำกันเข้ามานะครับติชมกันเข้ามา ก็ ถือว่าเป็นการแนะนำแนวทาง ความคิด ต่างๆต่อกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ลุงบุญก็มาเสนอแนะนะครับ เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับนี่เป็นสิ่งที่ลุงบุญเผชิญนะครับ ก็นั่งความคิดความ มองอยู่ตลอดนะครับว่าทุเรียนทำไมถึงไม่โตปลูกมาเกือบปี ก็นี่ครับเหตุผล ที่ลุงบุญได้ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับอย่างไรแล้วนะครับ ก็ฝาก คอมเมนต์ ฝากติชม รับชมและให้กำลังใจกันต่อนะครับ อย่า ลืมนะครับช่วยกันกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับ จงมีแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ คงมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ